One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์หนึ่งบนท้องฟ้า สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในหลายพื้นที่นะครับเป็นลูกไฟสีแดงที่พุ่งตกลงมาด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะเกิดลูกไฟสว่างจ้าแล้วหายไปโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีที่คาดว่าลูกไฟดวงนี้ตกลงมานั้นยืนยันว่าไม่มีอากาศยานตกในพื้นที่ซึ่งนักวิชาการจึงสันนิษฐานว่าลูกไฟที่เห็นกันนั้นเป็นอุกาบาตเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 8:40 น.คลิปแรกถ่ายโดยใจแอนอีทีขณะขี่รถจักรยานยนต์เห็นกลุ่มควันเป็นเส้นบนมุมขวามือพุ่งตกลงมาอย่างรวดเร็วเกิดแสงไฟสว่างวาบและหายไปเช่นเดียวกับคลิปจากณัฐพจน์สุวิชยางกูลลูกไฟสีแดงลอยตกลงมาเหนือทางด่วนแห่งหนึ่งสว่างจ้าแล้วก็หายไป คลิปนี้ถ่ายและโพสต์โดยเมษาพงษ์ภูเจนพันธ์สีแดงของลูกไฟตัดกับสีฟ้าเข้มของท้องฟ้าอย่างชัดเจนลูกไฟขนาดใหญ่สว่างวาบและก็หายไปเช่นกัน ขณะที่กล้องจากรถยนต์ของพอใจจตุรงคกุลบันทึกวินาทีกลุ่มควันเป็นทางยาวพุ่งตกลงมาและสว่างจ้าก่อนลับยอดตึกมีคนตั้งคำถามว่าลูกไฟที่เห็นเกิดจากอะไรบ้างว่าเกิดจากอุบัติเหตุเครื่องบินบ้างว่าเป็นซากดาวเทียมและอุกาบาตโดยสถานที่ที่ตกลงมาน่าจะอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี กล้องติดรถยนต์จากนิพนธ์พลอยงามบันทึกเหตุการณ์ขณะขับรถผ่านอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีโดยปราศจากสิ่งกำบังลูกไฟดวงใหญ่พุ่งตกลงมาเหนือฟากฟ้าสว่างจ้าแล้วก็หายไปเฉยๆในขณะที่วันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรียืนยันว่าไม่มีอากาศยานตกในพื้นที่
และบังคับการบินต่างๆก็ทราบว่า ไม่มีอากาศยานใด ที่หลุดจากจอเรดาร์และมีเหตุ ใดๆนั้นก็คงจะเชื่อได้ว่าไม่ใช่อากาศยาน และไม่น่าจะเป็น เครื่องบินหรือโดยสารใดๆน่าจะเป็นวัสดุอื่นที่ตกเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกแล้วเกิดระเบิดและเสียงดังเกิดขึ้น มิฉะนั้นแล้วป่านนี้คงพบชิ้นส่วนกระจัดกระจายแล้วถ้าเป็นอากาศยาน
หลังเกิดเหตุดร.สรัน โปสยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนตรวจสอบคลิปที่ปรากฏก่อนจะลงความเห็นว่าเป็นอุกาบาตที่ตกผ่านชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูงแล้วเกิดการลุกไหม้ ดร.สรันยืนยันด้วยว่าวัตถุลึกลับไม่ใช่ซากดาวเทียมที่มักจะเคลื่อนจากตะวันตกไปตะวันออกแต่วัตถุชิ้นนี้เคลื่อนจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือและไม่เป็นอันตราย
มีความเป็นไปได้สูงนะฮะผมขอเรียนว่าอย่างนี้คือมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นวัตถุจากนอกโลกนะฮะที่เป็นก้อนหินแล้วเราเรียกว่าเป็นอุกกาบาตนะครับ ที่พุ่งเข้ามาในบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูงมาก แล้วก็เกิดการลุกไหม้นะฮะที่ความสูงจากพื้นโลกสูงมากด้วยนะน่าจะมากกว่า 100 กิโลเมตรนะครับจากมุมของ คลิปวิดีโอที่เห็นนะฮะแต่สองที่ที่เห็นชัดๆก็คือที่กาญจนบุรีกับที่กรุงเทพมหานครนะครับ น่าจะอยู่สูงถึงเกือบ150 กิโลเมตรจากพื้นโลกด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ ไม่เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็ไปตกที่ไหนเนี่ยยังคาดการณ์ได้ยากนะครับ ว่าจะมีชิ้นส่วนหลงเหลือจากการเผาไหม้นี้ไปตกหรือเปล่านะครับ และจากมุมที่เห็นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงด้วยว่าจะไม่ได้ตกที่เมืองไทยนะฮะเพราะว่าความเร็วที่มันเคลื่อนที่ในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยก็จะไปได้หลายร้อยกิโลเมตรนะครับ
เหตุการณ์อุกาบาตตกครั้งที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2013 เมื่ออุกาบาตขนาด 10 ตันตกที่ประเทศรัสเซียสร้างความเสียหายในวงกว้างแตกต่างจากครั้งนี้อย่างสิ้นเชิง
One News ตรงไปตรงมา.